เอาละค่ะคุณเราก็มาคุยกันแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้นะเอาจริงๆก็คือผู้หญิงทุกคนมีการดูแลตัวเองแล้วคือธัญญาเราเจอกันมาโดยตลอดนะคะแล้วก็คือ ปีนี้เราก็40ฝ่ากันแล้วนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เขาก็ยังสวยสดใสและแข็งแกร่งอยู่เสมอคุณต้องบอกถึงวิธีการดูแลตัวเองเพราะอะไรหลายต่อหลายคนใครจะมาเขียนนู่นนี่ว่าคุณนั้นนี้ดิฉันพูดเลยดิฉันเถียงแทนว่าเขาดูเด็กอยู่เสมอแล้วเขาก็ดู fresh อยู่เสมอคุณทำยังไง
มีกะละแมเป็นไอดอล
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
เอาจริงก็เวลาเปิด
ยังไง
IG ของกะละแมแล้วเห็นโอ้โหฟิตหุ่นขนาดเนี้ยเราก็รู้สึกแบบเออเนาะขยันจังเลย
เออเออ
อยากเห็นคุณแอนทองประสมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
เออเออเออ
วันนี้ฉันขี้เกียจฉันขี้เกียจไม่ได้แหละ
เนาะ
อ่ะเห็นแบบรุ่นเดียวกันขยันขนาดนี้เดี๋ยวฉันเพลขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
บางเนาะ ใช่ไหม เออเออ
ก็เลยกลายเป็นแบบเรามีเพื่อนๆที่เราเห็นอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคฉันต้องแบบขี้เกียจไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ
อืมอืม อืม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 
คอยดูแลเรื่องอาหารการกินก็สำคัญเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆอ่ะเรากินแบบไม่บรรยะบรรยังของหวานนี่ชอบมากแป้งนี่ชอบมาก
ค่ะ เออ ถูก อืม อืมอืม
โดยที่เราไม่ได้คิดเลยว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปอ่ะมันมีผลเสียต่อร่างกาย
เออ ค่ะ
จนวันหนึ่งพอเราอายุเยอะขึ้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องมาใส่ใจรายละเอียดพวกนี้มันเป็นอะไรที่แบบเราใส่ใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เรื่องเสน่ห์ของร่างกายผู้หญิงก็เป็นสิ่งจำเป็น
อืม เออ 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 เออ
คือเรื่องกลิ่น
เออเออเออ
ด้วยความที่แบบโอเคพอเราแก่ขึ้นเราก็รู้สึกว่า
คุณห้ามพูดคำว่าแก่ค่ะ
อายุมากขึ้น
เรามีประสบการณ์มากขึ้น
มีประสบการณ์มากขึ้นเป็นวัยรุ่นตอนปลายมากขึ้น
เอออย่างนั้นโอเค
มันก็จะรู้สึกว่าเราอาจจะมีเสน่ห์ไม่เท่าวัยรุ่นแบบสาวๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
no no คุณห้ามเทียบดิฉันขอเลยคุณห้ามเทียบเด็ดขาดเพราะวัยใครคือวัยคนนั้นแล้วแต่ละวัยเนี่ยมันมีเสน่ห์เฉพาะตัว
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะกลิ่นผมกลิ่นกายกลิ่นทุกอย่างในร่างกายเรา
ใช่ไหม เออ เออ เออ
มันคือสิ่งที่แบบเราต้องใส่ใจและดูแลแล้วตัวเทเองเป็นคนชอบในเรื่องของน้ำหอมเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปเมืองนอกจะเป็นคนแบบชอบซื้อมาเก็บไว้สะสมน้ำหอมด้วยความที่แบบตอนเราเด็กๆอ่ะ
ค่ะ เออ เออ เออ
เรามีแม่เราที่แบบเราได้กลิ่นแม่แล้วอยากจะหอมเหมือนแม่แม่เป็นคนชอบฉีดน้ำหอม
อ๋อเข้าใจ อ๋อ
เราจะเก็บไว้ตลอดเวลาแล้วจนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียเงินตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ
บางขวดเรายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะบางขวดก็แพงจนวันหนึ่งได้มารู้จักกับน้ำหอมของคนไทยคือ Madame Fin
ค่ะ เออ ค่ะ อ่า
น้ำหอม Madame Fin นี่เป็นอะไรที่แบบราคาก็ไม่แพงแต่ว่าคุณภาพนี่คือแบบสุดๆมันสนุกสนานกับการที่เราจะผสมน้ำหอมกันได้อ่ะ
เออ คือเอางี้นะดิฉันนะสัมภาษณ์ดารามาเยอะแล้วหลายคนก็ใช้
ค่ะ
Madame Fin แล้วก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยเซตเนี้ยพันกว่าบาทฉันก็ตกใจว่าเฮ้ย3 ขวดมันพันกว่าบาทแล้วมันแบบกลิ่นเกินคือมันอยู่ทนนานเปล่าอะไรเงี้ย
ทนมากทนจริงๆคือต้องบอกว่าอย่างอยู่ตรงเนี้ยอะอย่างสีฟ้าอันเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่ออกใหม่เป็นกลิ่น
เหรอ อ่ะ
summer อย่างเงี้ยสีฟ้าอันนี้จะให้ความรู้สึกวันที่เราอยากเป็นผู้หญิงแบบสายเท่
อ่ะ อ่ะ
วันนี้แบบ
ไหนคุณลองซิฉัน
มันเลิศมากกลิ่นยิ่งสีฟ้าเนี้ยชอบมาก
คุณลอง เออเออ
ชอบมากสุดๆเลยนะคะอ่ะ
ขอดมซิ อ๋อมันก็จะแบบว่าสดใสคูลๆเทๆ
ใช่ ถ้าแม่ฉีดก็จะเป็นกลิ่นหนึ่งอย่างแค่ฉีดก็จะเป็นกลิ่นหนึ่งนะคะเพราะว่ามันผสมกับกลิ่นเหงื่อของแต่ละคนนะคะ
อ่า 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 อ่าอ่า
เท่านี้ไม่พอความสนุกของ Madame Fin คือ
อืมอืม
อย่างกลิ่นนี้มันใช้ความรู้สึกแบบอาบน้ำเสร็จแล้วรู้สึก
ค่ะ
fresh
อ๋อเหรอ
สดใสสดใสอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยไหนไหนลองซิ
เรา ผสมกันได้เลยก็จะเป็นอารมณ์แบบความสดใสผสมเท่ๆอย่างเงี้ย
เหรอ เอาสิวะเฮ้ยอ่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เท่านี้ไม่จบยังมีรุ่นคลาสสิกนะคะสีเขียวซึ่งสีเขียวเนี่ยจะให้อารมณ์แบบผู้หญิงขี้เล่น
อ่า อ่า
วันนี้ฉันอยากจะเป็นสาวออกกำลังสาว healthy อะไรเงี้ยก็จะฉีดสีเขียว
เซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองเฮ้ย
มอร์ฟิน
คุณจะฉีดสามกลิ่นทับกันได้เลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
มันไม่ตีกันตายเหรอ
ไม่ตีกันค่ะอันนี้แหละคือความสนุกของ Madame Fin จริงๆอ่ะคุณดมนะคะ
ไหนไหนไหนขอดมหน่อย เออว่ะมันก็ได้อีกกลิ่นไปเลยเนาะ
ใช่มันจะแบบ
มันมีแบบ
คือ ได้ทุกอารมณ์อ่ะ
top note middle แล้วก็มีแบบปลายแบบนึกออกว่ามันจะแบบกลิ่นมันไม่ใช่ว่าทีเดียวเรารู้เรื่องไงมันจะมีแบบเอ้ยอึเอ้ยอะไรเงี้ย
นั่นแหละคือความสนุกของมัน
เออ เอ้ยดีว่ะ
เอาไหมอยากใช้ป่ะใช้ยังใช้ยังถ้ายังอ่ะมีใช้ไหม
คือเขา อะอืออาของฟรีแล้วมีเกียรติเราก็รับอยู่แล้วนึกออกว่า
<laughs> มีมาให้ค่ะคุณกะละแม
ยังไงฮะ
นี่เลยค่ะมาเป็นเซตค่ะแบบนี้
ไหนคุณเล่าสิก็คือทั้งเซตนี่ก็คือมีสามอันนี้
อ่ะ มีน้ำหอม3ขวดมีโลชั่นดอกไม้แล้วก็ยังมีน้ำหอมที่เป็นกลิ่น Fin in Love และ Fin in Black อันเนี้ยจะเป็นกลิ่นน้ำหอมอีก2กลิ่นรุ่นคลาสสิก
อ่า
อันเนี้ยจะเป็นสายหวานวันที่เราอยากเป็นผู้หญิงหวานอันเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
วันที่เราอยากเป็นผู้หญิงเซ็กซี่และราคาไม่แพงด้วย1,000
อ่า
กว่าบาท
คือหมายถึงว่าคุณทาโลชั่นกลิ่นหนึ่งแล้วคุณฉีดน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งอันนี้มันก็โอเคใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากได้นี่ให้
อ๋อ
add ไลน์เลยนะคะที่ at นะคะตัว at sign
อ่า
ฟิน26 1,000 กว่าบาทได้รับไปเลยทั้งเซตนี้
นี่
น้ำหอม3โลชั่นเนี่ยอีก3
มีวันก่อนใครว่ามาออกรายการแล้วก็บอกว่านี่ถ้าขายถูกกว่าพันกว่าบาทแสดงว่าปลอมพันกว่าบาทก็ไม่แพงแล้วนะยังจะมาปลอมเขาอีกบ้าหรือเปล่า
ใช่มันคือตอนนี้ของปลอมมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ซื้อในรายการเนี่ยค่ะคือจะแบบเลิศสุดแล้วก็สามารถที่จะโทรได้เลยเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะโทรไปเลยค่ะหรือว่าสแกน
เออ เออ อ่า อ่า
QR code ที่ขึ้นหน้าจอก็ได้คือต้องบอกว่าน้ำหอม
อืม
Madame Fin เนี่ยเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับเมืองไทย
อืม
อากาศร้อนต่อให้เหงื่อออกขนาดไหนเนี่ยก็เอาอยู่
อืม
คือใช้มาประมาณแบบ2ปีเป็นพรีเซนเตอร์2ปีถ้ามันไม่ได้ผลนะก็ไม่ทำต่อแล้วอะ
อืม อืมเข้าใจ
ด้วยความที่เราแบบใช้มาจนมันติดอะวันไหนที่ไม่ฉีดนี่แบบรู้สึกเฮ้ยมันขัดความมั่นใจมันก็จะต้องพกไว้ติดกระเป๋าพกติดรถอะไรแบบนี้
อืม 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 อืม
คือหัวน้ำหอมเนี่ยมาจากฝรั่งเศสแล้วก็ได้รับการรับรองจากสมาคมอีฟลาว่าเป็นน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของน้ำหอมที่เราจะฉีดแล้วกลิ่นไปซ้ำใครเนี่ยไม่มีทาง
อ๋อ
ไม่มีทางเลย
อ๋อก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ใช่ถูกต้อง
อ่ะเลิศ เออพูดถึงฝรั่งเศสเราจะได้ไปเที่ยวกันเมื่อไหร่เนี่ย
นั่นน่ะสิจะได้ไปไหมแต่ว่าไปไม่ต้องไปซื้อน้ำหอมที่ฝรั่งเศสนะคะแพงกว่านี้แน่นอนซื้อของคนไทย Madame fin
ละ เออเออ เออ อ่ะพูดถึงไปเที่ยวคุณปกติคือจัดทริปไปเที่ยวในครอบครัวบ่อยไหมถ้ามันไม่ได้ติดช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยทุกปีค่ะ
ทุกปีอย่างน้อยๆครอบครัวต้องไปสักครั้งสองครั้ง
ทุกปี ใช่
ส่วนใหญ่ไปไหนหลังๆมีไปนี่อะไรนะเล่นสกีใช่ไหม
ใช่คือญี่ปุ่นเนี่ยจะไปเพื่อที่จะไปเล่นสโนว์บอร์ดลูกก็จะเล่นสกีแต่อันเนี้ยพี่เป๊กจะไม่ไปเพราะว่าเขาอะจะเป็นแนวแบบชอบไปแล้ว chill อยู่เฉยๆทำกับข้าวอะไรเงี้ยแต่
อ่า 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 อ๋อ อ้าวแล้วพี่ก็ชอบไปไหนอ่ะ
อเมริกาเพราะว่า
อ๋อได้อยู่นานๆกันไปเลย
ใช่อยู่นานๆแต่ถ้า extreme จะต้องไปกับลูก
อ่า อ๋อเข้าใจ
ใช่
อ่ะคนวันนี้ก็ฟินกันนะคะกับ Madame fin ด้วยแล้วก็กับครอบครัวด้วยทั้ง คุณเป๊กด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ได้มาคุยกับธัญญาด้วยหวังว่าคุณผู้ชมสามแซ่บก็คงจะฟินไปด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราก็ได้กินอาหารที่อร่อยจากพี่เป๊ก <laughs> ดีมากนะคะไว้มีโอกาสเราจะมาเยี่ยมคุณอีกนะคะ
โอเคค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมีเรื่องมาอัปเดตอะไรก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ